คำพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนมิถุนายนพุทธศักราช2568สําหำหรับในคลิปนี้เป็นดวงชะตาของผู้ที่เกิดในปีขานสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับคำทำนายดวงรายเดือนเรามาดูกันว่าในเดือนมิถุนายนนี้ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างมีดีมีร้ายเรื่องอะไรและสิ่งใดที่ต้องระวัง รวมถึงทั้งด้านสุขภาพโรคปลยไข้เจ็บอุบัติเหตุที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ครับก่อนอื่นผมขอตอบคำถามที่มีคนถามกันมาอยู่บ่อยๆว่าดูดวงสามารถดูได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่พอดีผมสังเกตหลายคลิปแล้วนะครับที่มีคนถามมาซึ่งก็ต้องตอบแบบนี้ครับช่วงอายุในการดูดวงควรจะดูตั้งแต่อายุ15ปีขึ้นไปครับเพราะถ้าน้อยกว่านี้เหตุการณ์ในชีวิตบางอย่างมันยังไม่เกิดขึ้นครับ และการดูดวงในคนอายุน้อยน้อยมันก็มีผลเสียด้วยคือบางครั้งก็เป็นการชีน้นำชีวิตมากเกินไปครับเพราะเด็กๆครจะปล่อยให้เรียนรู้ชีวิตด้วยตัวเองมากกว่าครับยิ่งถ้าไปเจอคำทำนายไม่ดีอย่างเช่นดวงจะมีเคราะห์มีกรรมเก่ามีเรื่องเจ้ากรรมในเวรเล่นงานอะไรแบบนี้ครับก็ไม่ส่งผลดีกับตัวเด็กครับจะทำให้เครียดแล้วก็ฝังใจไปตลอดชีวิตซึ่งไม่ดีแน่นอนเพราะฉะนั้นอายุที่ดูดวงได้ก็คือ15ปีขึ้นไปครับ ต่ำกว่านั้นไม่ควรดูส่วนสูงสุดเท่าไหร่อันนี้ก็มีคนถามมาเหมือนกันครับซึ่งอายุสูงสุดไม่มีกําหนดตายตัวอายุมากเท่าไหร่ก็ดูได้ขึ้นอยู่กับแต่ละคนครับแต่ความเห็นส่วนตัวผมว่าถ้าเกิน70ปีแล้วก็อย่าไปดูเหมือนเลยครับไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเท่าไหร่เพราะว่าอายุขนาดนี้ก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากรู้อะไรเป็นอะไรหลายอย่างบางทีก็รู้เยอะกว่าหมอดูซสอีกนะครับก็ไม่ควรจะมานั่งดูดวงแล้ว ควรปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเอาเวลามาทําจิตใจให้สงบเข้าวัดทําบุญสร้างบุญสร้างกุศลให้จิตใจสบายยิ่งเครียดน้อยๆก็ยิ่งอายุยืนครับอยู่กับตัวเองมากๆรู้เรื่องภายนอกให้น้อยที่สุดนั่นคือความสุขทางใจที่ควรสแสวงหาครับและคําทํานายที่ออกมาแต่ละดวงชะตาก็เป็นภาพรวมก,กว้างๆเท่านั้นนะครับซึ่งอาจจะตรงแล้วก็ไม่ตรงกับในบางคนด้วย ขึ้นอยู่กับพื้นดวงช่วงวัยช่วงอายุซึ่งก็มีผลทั้งหมดครับก็ขอทำความเข้าใจกันไว้ก่อนครับอยากให้ดูเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตมากกว่าที่จะมาหาข้อพิสูจน์ว่าแม่นไม่แม่นตรงไม่ตรงเอาแค่แนวทางไปปรับใช้กับตัวเองให้เหมาะก็ถือว่าได้ประโยชน์มากแล้วครับเอาล่ะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปมากกว่านี้เรามาดูดวงประจำเดือนมิถุนายนเดนนี้กันเลยครับว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับดวงชะตาบ้าง ไปฟังคำทำนายกันเลยครับสำหรับดวงชะตาในผู้ที่เกิดปีขานเดือนมิถุนายนเป็นจุดเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาที่สำคัญหลายด้านครับเดือนนี้ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษกับการดำเนินชีวิตการเลือกการตัดสินใจสิ่งต่างๆเพราะมันจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญว่าดวงจะไปไหนที่ทางไหนให้ลองนึกถึงถนนที่เป็นสามแยกว่าเราจะเลือกไปซ้ายหรือไปขวา ซึ่งให้ผลต่างกันไปคนละแบบดวงชะตาระยะนี้อาจจะมาถึงจุดเป,เปลี่ยนแปลงอีกครั้งที่ทำให้คุณต้องเลือกต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างที่มีผลต่ออนาคตของคุณซึ่งมันไม่มีคำว่าเลือกถูกหรือว่าเลือกผิดแต่มันให้ผลต่างกันมากกว่ายกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นด้านการงานบางคนอาจจะกำลังเลือกว่าจะอยู่ต่อหรือว่าลาออกเปลี่ยนงานเปลี่ยนอาชีพย้ายที่อยู่ใหม่ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องถูกหรือว่าเรื่องผิด แค่มันจะส่งผลต่างกันเท่านั้นหรืออาจจะเป็นเรื่องอื่นๆไม่ใช่เรื่องงานก็ได้ครับขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแต่ละคนก็ฝากเตือนกันไว้ก่อนครับเพราะดวงกําลังจะมีจุดหักเหเปลี่ยนแปลงไปจากที่เคยไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งก็เตรียมพร้อมรับมือกันไว้ล่วงหน้าครับในเรื่องเด่นๆในดวงชะตาในช่วงนี้จะมีอยู่ด้กยกัน2เรื่องหลักๆครับที่โดดเด่นขึ้นมาจากจุดนี้ไปจนถึงสิ้นปีหรือจะเรียกว่าดวงครึ่งปีหลังที่เหลือก็ได้ครับ ที่ดวงสองด้านนี้จะส่งพลังเข้มแข็งมาให้คุณซึ่งดวงที่ว่าก็คือดวงโชคลาภกับดวงการเงินครับที่เริ่มจะมีกําลังเข้มแข็งโดดเด่นชัดเจนขึ้นกว่าครึ่งปีแรกมากนั่นก็หมายความว่าคุณกําลังจะมีโชคเกิดขึ้นตลอดครึ่งปีหลังจากนี้ครับและไม่ได้เกิดแค่ครั้งเดียวจบแล้วหายเงียบแต่จะเกิดขึ้นเป็นระยะแล้วแต่จังหวะแล้วแต่โอกาสอํานวยซึ่งโดยโชคลาภที่จะส่งผลกับดวงชะตาของคุณ เด่นๆจะแบ่งเป็น2ด้านด้วยกันครับคือ 1. ด้านเสี่ยงโชครับลอยแปลว่านับจากเดือนนี้เป็นต้นไปครับใครจะเสี่ยงโชคก็รับรองว่าคุณมีโอกาสสูงทีเดียวครับทั้งโชคธรรมดาธรรมดาไปจนถึงโชคใหญ่รางวัลใหญ่ทีเดียวครับแต่ใครจะได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนครับว่าพื้นดวงดีแค่ไหนบางคนพื้นดวงดีมากก็มีโอกาสได้ง่ายแต่ถ้าพื้นดวงเดิมไม่ดีโอกาสก็จะลดลง หรือว่าได้น้อยกว่าซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันครับแค่รู้ว่ามีโอกาสได้มากกว่าปกติก็ดีแล้วคิดซะว่ามันเป็นรางวัลชีวิตเป็นโบนัสก็แล้วกันครับได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรจะได้ไม่ต้องไปเครียดกับมันมากเพราะยิ่งเครียดเดี๋ยวเงินก็ไม่เข้าพยายามทําใจให้สบายเดี๋ยวก็โชคดีเองครับส่วนดวงโชคลาภด้านต่อมาคือโชคประเภทอสังหาริมทรัพย์ก็อย่างเช่นบ้านที่ดินอาคารที่อยู่อาศัย รวมถึงรถยนต์ยอดยานพาหนะโชคลาบประเภทนี้จะมีโอกาสเกิดขึ้นนับจากเดือนนี้เป็นต้นไปครับหรือการแปลงทรัพย์สินเป็นเงินก้อนใหญ่อย่างการขายที่ขายทางขายบ้านอาคารดวงจะมีโชคมีลาบผลจากประเภทเหล่านี้ครับอีกด้านก็จะเป็นประเภทยานพาหนะอย่างรถยนต์ก็มีโอกาสจะได้สินทรัพย์เหล่านี้เช่นกันไม่ว่าจะออกรถใหม่ป้ายแดงขายคันเก่าซื้อคันใหม่เอารุ่นเก่าไปเทินซื้อป้ายแดง หรือว่าได้เงินก้อนจากการขายรถขายลาต่างๆประกาศขายไม่นานก็มีคนมาติดต่อขอซื้อครับก็สรุปว่านับจากเดือนมิถุนายนนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไปอีก2-3เดือนเป็นอย่างต่ำดวงโชคลาภของคุณโดดเด่นขึ้นและส่งผลดีมากๆกับดวงชะตาส่งผลให้ได้อะไรมาแบบง่ายๆแบบไม่คาดฝันเกินความคาดหมายได้ของชิ้นใหญ่ทรัพย์สินสิ่งของรวมถึงเรื่องเสี่ยงโชคลาบลอย มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับคุณบ่อยขึ้นครับจะได้โชคได้ลาบได้เงินได้ทองไปจนถึงลาบก้อนใหญ่เงินก้อนโตมีโอกาสเช่นกันในระยะนี้ครับดูด้านโชคลาบกันไปเยอะแล้วต่อมาเราก็มาดูด้านการเงินกันต่อครับระยะนี้การเงินส่งผลดีกับดวงชะตาไม่แพ้กับดวงโชคลาบทีเดียวครับก็อย่างที่บอกไปในตอนต้นครับว่าเป็นดวงทั้งสองด้านที่ปรับตัวดีขึ้นโดดเด่นมีพลังที่เข้มแข็งส่งผลถึงดวงชะตาคุณอย่างชัดเจน การเงินระยะนี้จะเป็นระยะที่จะเริ่มมีเงินมีทองไหลามามากขึ้นหยิบจับอะไรก็เป็นได้เงินได้ทองหาเงินได้คล่องขึ้นจะมีโอกาสหรือมีช่องทางหารายได้ใหม่ๆซึ่งก็มีเข้ามาให้คุณเลือกหลายทางก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกทางไหนซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นจุดเปลี่ยนดวงชะตาด้วยเช่นกันครับต่อไปมันจะมีผลกับคุณอย่างมากซึ่งก็ต้องเลือกอย่างรอบคอบที่สุดครับในเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอไรายได้ ถ้าเทียบกับช่วงเดือนกันก่อนแล้วเดือนนี้ก็ดีกว่าเยอะครับเพราะจะมีเงินในส่วนต่างๆเริ่มทยอยเข้ามาทั้งอาจจะมาจากโชคลาบเงินก้อนที่ได้มาแบบฟลุกๆและจากการหาไรายได้เสริมงานพิเศษการลงทุนมีคนเอาเงินมาคืนรวมๆก็ทําให้ในเดือนนี้เงินทองจะมีเพิ่มขึ้นหมุนเงินได้คล่องตัวการเงินไม่ค่อยสะดุดและจะเริ่มดีวันดีคืนต่อเนื่องไปตลอดครึ่งปีที่เหลือทีเดียวครับ ต่อไปเรามาดูดวงทางด้านการงานทางด้านกิจการธุรกิจการค้ากันต่อครับซึ่งเดือนนี้ภาพรวมการทำงานส่วนใหญ่ก็เป็นไปนในทางที่ดีครับแถมยังมีโชคเรื่องงานที่ดีเด่นอีกด้วยการการะทำสิ่งต่างๆการลงทุนลงแรงอะไรไปไม่สูญเปล่าครับจะได้เป็นสิ่งดีๆกลับมาไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งอย่างเช่นทำแล้วได้เงินดีได้กำไรเป็นกอบเป็นกาขึ้นเห็นน้ำเห็นเนื้อทำงานแล้วต้องได้เงินเป็นส่วนใหญ่ครับ แอประเภทงานฟรีงานการกรุศลขอความร่วมมือระยะนี้ไม่ค่อยมีครับส่วนใหญ่ต้องได้อะไรกลับมาไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นเงินทองจะเป็นโอกาสเรื่องความก้าวหน้าเรื่องดีงามความรุ่งความปังมันจะมีเข้ามาไม่สูญหายสูญเปล่าไปในอากาศครับส่วนเรื่องปัญหาอุปสรรคในการทำงานระยะนี้ก็มีน้อยครับก็ทำงานกันได้อย่างสบายใจขึ้นราบรื่น ไม่ค่อยมีมานมาผจญครับทำงานเป็นสุขขึ้นทำไปก็เห็นเงินเห็นความก้าวหน้าทั้งคนทำงานประจำทำธุรกิจลงทุนอาชีพอิสระก็เป็นช่วงที่การงานจะให้ผลดีกับคุณไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งครับก็เตรียมตัวรับข่าวดีรับสิ่งดีๆจากการกระทาจากการงานที่คุณทำกันได้เลยครับและมีเรื่องที่ต้องฝากเตือนกันไว้หน่อยครับสำหรับในเดือนนี้จะเป็นเรื่องของการลงทุนการร่วมหุ้น การเอาเงินไปหาประโยชน์หารายได้มากขึ้นก็ต้องระมัดระวังอย่าชะล่าใจครับเพราะว่าบางทีอาจจะมีคนมาชักชวนให้คุณไปลงทุนก็ระวังจะถูกหลอกถูกโกงเสียเงินเสียทรัพย์เพราะดวงมันมีโอกาสเกิดขึ้นครับถ้าพลาดแล้วมันพลาดเลยเลือกกลับคืนมาไม่ได้ก็ต้องระมัดระวังครับในการลงทุนต้องศึกษาให้ดีๆก่อนตัดสินใจก็ฝากเตือนสติกันไว้ครับ ต่อไปเรามาเช็คดวงสุขภาพกันบ้างครับระยะนี้ไข่ที่ชอบกินยิ่งเคลียดก็ยิ่งกินหนักก็ต้องระวังจะเจอโรคอ้วนซึ่งถ้ามันขึ้นแล้วก็จะลดยากได้อีกเรื่องก็จะมีโอกาสเสี่ยงที่อาจจะเกิดโรคต่างๆตามมาอย่างเช่นความดันสูงหัวใจเบาหวานโดยเฉพาะโรคเบาหวานครับระยะนี้ต้องระวังมากๆทั้งคนที่เป็นและยังไม่เป็นต้องควบคุมเรื่องน้ำตาลในเลือดให้ดีๆครับ ใครที่ชอบกินขนมกินของหวานชานมกาแฟก็ต้องระวังครับถ้าอายุนยน้อยๆก็ไม่ค่อยเป็นอะไรเท่าไหร่เพราะว่าระบบเผาผ่านยังดีอยู่แต่สําหรับคนที่อายุเยอะอายุมากแล้วก็ต้องฝากเตือนกันเป็นพิเศษหน่อยครับยิ่งผมสังเกตว่าแฟนๆช่องดูดวงของเรามีคนอายุเยอะเข้ามาดูกันมากทั้ง50-60กว่าก็อยากฝากเตือนเรื่องสุขภาพกันหน่อยครับโดยเฉพาะเรื่องโรคเบาหวาน ก็ควบคุมเรื่องน้ําตาลในเลือดให้ดีครับให้อยู่ในเกณฑ์ปลอดภัยและควรเผาผลาญพลังงานให้มากขึ้นด้วยการออกกําลังกายซึ่งก็ควรเน้นแบบเบาๆครับอย่างการเดินในที่ราบไม่จําเป็นต้องวิ่งครับแค่เดินให้นานพอสัก15-20นาทีต่อเนื่องพอให้ได้เงื่อออกก็เป็นการออกกําลังกายที่ให้ผลดีแล้วครับหากทําเป็นประจำสุขภาพก็แข็งแรงขึ้นห่างไกลาจากโกาครคภัยไข้เจ็บต่างๆครับ ท้ายนี้ถ้าใครอยากจะดูดวงส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องพื้นดวงกําเนิดโชคชะตาวาสนาพื้นดวงการงานพื้นดวงธุรกิจงานไหนที่เหมาะกับคุณอาชีพไหนที่ทําแล้วถูกโลกก็สามารถมาปรึกษาส่วนตัวมาดูดวงกันได้ครับรวมไปถึงเรื่องการเงินการงานโชคลาภความรักสุขภาพและเรื่องเลิกยามเลิกมงคลอย่างเลิกเปิดร้านขึ้นบ้านใหม่หรือว่าใครจะออกรถใหม่รวมถึงเรื่องการเสริมดวงสดอดคร้อ ดวงชะตาและเรื่องอื่นๆที่คุณอยากรู้หากคุณมีคำถามอยากรู้ในเรื่องของอนาคตในเรื่องของดวงชะตาของคุณว่าจะเป็นยังไงมีพื้นดวงแบบไหนก็ลองมาปรึกษากันได้ครับโดยการสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้แล้วทักมาปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผมได้โดยตรงครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับ